ถ้าเป็นฉัน ฉันจะไม่บอกว่าสนุกมาก เพราะว่าหนูอะท่อนสุดท้ายนะทุกคนนะคะทุกคน หนูแก้เยอะมากแบบสองวันอะ
นี้อะไรเงี้ย เก็บเล็กๆน้อยๆของคนที่เคยผิดพลาดหรือใดๆก็แล้วแต่สิ่งที่พี่บอกพี่เตือนอะไรเงี้ยทุกคนอยู่ในมาตรฐานเดียวกันหมด
ตอนนี้นะคะเราก็มาถ่ายโปรไฟล์รูปนิ่ง ตื่นเต้นค่ะ ยังทำตัวไม่ถูกด้วย ยิ่งแบบพอเห็นสตูแล้วแบบ โอ้มันจริงจังในระดับหนึ่งเลยนะ <laughs> เราก็ต้อง รูปจะต้องออกมาดีมากแน่ๆ เชื่อมือกวาง
รู้สึกเหมือนหยุดหายใจไปพักหนึ่งเลยค่ะ เก่งค่ะ กลัว กลัวจะขยับผิดมุม
รู้สึกเกรงมากค่ะ ไม่มีที่พิงกับเขาเลย ไม่แฟร์ค่ะ ดูดิ เฮ้ย ใครไม่ได้พิงบ้าง
พิงทิพย์ ท่านี้อย่างเก่งเลย ค่ายเราไม่มีความธรรมดาหรอก ขนาดท่าไม่ธรรมดาเลย
เนาะ
ปวดมาก <laughs> นั่งอย่างไรให้ได้กล้ามหน้าท้อง ที่ดูหน้าหนูมันจะมีความเจ็บปวดซ่อนอยู่ ถ้าถ้าแบบในกล้องอาจจะนิ่งนะ ดูสวยดูตรงนี้นี่ดิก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 
พี่จะได้เห็นกล้ามขาหนูในอนาคต และกล้ามท้องแบบเป็นขนมปังหกแถว ก็คือเอาขนมปังมาแปะ
เจ็บอ้วนไปหรือเปล่า
ได้ไหมไหวไหมเจ็บผิว อ๋อโอเค มันบวมจริงอ่ะ
มาเอื้อ พันน่ะเป็นคนที่ถ่ายรูปสวยมากเลยแต่อยากให้ถ่ายวิดีโอนะ
อยู่ดีก็โดนด่าค่ะ แต่ก็สวยช่วยได้
หิวหมูปิ้ง อยู่ข้างบน
โคตรตึงเลยครับจาน โคตรตึงเลยครับทุกคน ถ้าโพสสุดเท่ ได้นั่งด้วย ไม่ได้ยืน
เอาแบบนี้
สบาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเราถ่ายที่เป็นแสงแสงขาวไปก่อน
วิธีการเป็นดาราฉบับที่หนึ่ง
อ่า คนเรียกต้องหันช้าๆ ทดสอบแฮวแฮว
นี่ใครจะฟังได้ในเซเว่น คือแบบเมื่อดีแต่ว่าก็ เพื่อที่จะได้ภาพที่สวยงาม
ยาไหน
คือทำอะไรก็สวยอยู่แล้วอะค่ะ ไม่ต้องเก๊กอะไรมาก
เขาอยู่ไหนนะ
ขยับนี่ขยับแบบมันก็สวยได้ทั้งนั้นอะค่ะ ไม่ต้องพยายามมาก
ธรรมดา
ธรรมดาค่ะชิวๆวันนี้
แพ้อะไรก็บอก
กดตึงอะ
ยาแก้ภูมิแพ้
ตึงจริง จองร้านนวด
เป็นยาแก้ภูมิแพ้ไม่ทำให้ง่วงด้วย
ได้ดูรูปยังครับ
ยังเลย
ยังเลยค่ะ แต่มั่นใจว่าสวยค่ะ ไม่ต้องดูหรอก เอาอะไรออกมาก็ได้เลยโปรโมทอะไรใช้รูปไหนก็ได้ค่ะ เพราะว่า
สวยหมด
เพราะว่าสวยหมด เราเป็น professional นะเราก็จะเนี่ยไหมเราทำงานปุ๊บเนี่ยเราสั่งกันหน้ากล้องเนี่ยก็คือแก๊กได้เลยแล้วก็เรากดติดตามมันก็ต้องแบบว่าเรารู้
ได้ได้ไม่ได้ท่าไม่ธรรมดาตลอดเลย
ฝันดีนะ
ฝันดีนะนอนไม่หลับแล้วเนี่ยปวดตัว
ง่วงอ่ะพี่พี่เอาให้นอนใช่ไหมคะ คือหนูก็แบบ หลับตาจริง รู้สึกง่วงจริง
สามสองหนึ่ง action
เป็นไงครับ
ก็เจ็บหัวค่ะ แต่มันก็คุ้มค่าค่ะ เพราะว่าผลลัพธ์ที่ได้มันก็ถูกใจผู้กำกับเขาค่ะ
ก็คือเขาให้ทำอะไรเมื่อกี้
เขาให้ ตายแกล้งตายตรงนี้ค่ะ แล้วหัวหักเข้าไป แต่ว่ามันก็จะเสี่ยงที่แบบอย่างนี้ใช่ไหมคะ ก็จะเสี่ยงหัวแตกได้อาจจะมีน้องเลือด
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งขอท่านอนก่อน
ใช่ค่ะ
ได้มายากลให้ดูไหมคะ อยากเห็น หนึ่งสองสาม หายไปไหน ไม่เห็นเลย ไม่เห็นเลย
ไหนล่ะ
ไม่เห็นเลยเหรอเรื่องอะไรมันแบบเฟื่อนๆของคนง่วงนอน ง่วงง่วง ง่วงไหมง่วงง่วงเหรอ นอนเลยนอนแบบเมื่อกี้เอาอีก นอนอีก
ไม่ ไม่ ไม่นะ ฉัน ฉันอยากกิน อยากกินเนื้อดิบอ่ะ
โอ้ถ้าหนูสวยหนูก็ต้องทำได้ทุกท่าค่ะ ยากมากเลยค่ะซีนเนี้ย เพราะว่าเราต้องเป็นผี เออเพราะว่าเป็นผีแต่แบบปกติเป็นนางฟ้า ก็เลยยากไปนิดนึงค่ะสำหรับคนสวยๆน่ารักน่ารักอย่างหนู
ก็หนูก็จะอยู่ มาตั้งแต่แปดโมงยันจะสามทุ่มแล้ว แต่ว่า แสงยังดูเหมือน พวกหนูคิดว่า เราผ่านไปแค่สองชั่วโมงหรือเปล่านะ
ใช่ แต่ทำไมง่วงจัง
ใช่มาทั้งวันเลย
พวกเราขยันมาก พวกเราทำงานหนัก ก็อยากให้ติดตามกัน ให้เป็นแรงบันดาลใจเอ้ยไม่ใช่ แรงกำลังใจให้กับพวกเรา
ถูกต้องค่ะ
วันนี้นะคะ พวกเราก็มาถ่าย
คลิปเปิดตัวของพวกเรานะคะ ก็มีความต่างกับตอนที่ ได้ลอง fitting กันก่อนหน้านี้มากๆเลย
ใช่ ซึ่งวันนี้นะคะทุกคนก็พยายามทำงานอย่างหนัก ได้เป็นอย่างดีมากๆนะคะสุดกำลังเลยก็ยังไงก็ ฝากด้วยนะคะ
แล้วเจอกันนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เป็นไงบ้าง
อ๋อ ค่ะ สวัสดีค่ะ
ทำไมมาซ้อมคนเดียวครับวันนี้
ก็ รู้สึกว่าต้องเตรียมตัวเยอะกับเพื่อนเขาค่ะ ก็เลยแบบมาก่อน มาซ้อมก่อน จะไม่ทำให้โดนครูด่าแน่ๆวันนี้ ค่ะ
เหมือนกับความฝัน อันนี้ไม่ใช่อย่างนี้ เหมือนคนเมาอ่ะไหนทำดิ ลุกขึ้นมาทำ แม่มืดมัวจนมองไม่เห็น
ยังมีหลายอย่างที่แบบ จะต้องไปฝึกมาสีหน้าท่าทาง ต้องมองคนดู eye contact ด้วย จะต้องปรับหลายอย่างค่ะ
ก็โดนเรื่องการเดินนี่แหละ ก็อาจจะจะเดินบนเวทีให้ดีที่สุด นี้ก็จะปรับไปเรื่อยๆ
ก็รู้สึกว่ากดดันค่ะแบบมันกดดันจนที่แบบว่า เราก็เอามาลงแบบกับการซ้อมบ้างบางทีที่แบบว่าหน้าเราจะหลุดความเครียดออกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะโฟกัสก็จะหลุดไปเยอะเลยสำหรับหนู
อืม มะเหมี่ยวมองอะไร ไม่มีสักวิเลยที่มองมาข้างหน้าเนี่ย ท่อนร้องท่อนอะไรอ่ะหนูมองไปข้างหน้าดิ เอาใหม่
ถึงวันนี้แล้วอ่ะ <laughs> มันตื่นเต้นอะค่ะ แล้วก็ กลัวแบบว่าจะทำให้ทุกคน เออแต่ว่าก็คิดว่าทำได้ดีแน่นอนแหละ ทุกคนจะต้องภูมิใจในตัววงนี้
ก็เอาให้เหมือนเมื่อวานแค่นั้นพอ แล้วก็ข้างนอกคนเยอะ เยอะเลย เออ สู้ๆนะ โอ๊ยโอ๊ยผมแฉะโอ๊ยผมแฉะ วางผมวางผม
พี่เขาพี่เขา
เหมือนจะร้องไห้อ่ะ
เฮ้ยไม่เอาไม่เอา
มันแบบ
รีบเกิด
เธอจะร้องไห้
พี่เค้กคะ
ใช่
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
ก่อนขึ้นเวทีไหมตอนอยู่ข้างเวที
ไม่ไหวแล้วหนูจะตายแล้ว สวัสดีค่ะ ตื่นเต้น สนุก สนุก
ไม่เครียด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 
สนุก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 
นะอย่าตึงนะอย่าตึงนะ
คือแบบว่าคือหนูรู้สึกว่ามันสนุกจนแบบว่าลืมตื่นเต้น แบบเต้นผิดก็
เต้นผิด
เต้นผิดก็แบบก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรคือแบบเพราะว่าแบบเฮ้ยก็สนุกแล้วนี่นะ
เดี๋ยวรอบหน้าพวกหนูจะทำให้ดีขึ้นกว่านี้
ซึ่งดีขึ้นแน่นอน
ใช่เพราะว่าพวกหนูอ่ะเจ๋งโคตรเก่ง
โคตรอันตรายโคตรตึง
โคตรหล่อโคตรเท่อันตรายโคตรตึง
กลับมาอีกแล้ว
ประสบการณ์การเชกิวันแรกนะคะ ก็จะเล่าเลยว่าแฟนคลับค่อนข้างที่จะ ดีกันทุกคนใช่หนาแน่นมากต่อคิวตั้งแต่ยะลาไปจนถึงเชียงใหม่ ทำให้เรารู้สึกว่า แฟนคลับดีแล้วก็อยากให้เยอะๆอย่างนี้ไปตลอด เยอะกว่านี้ไปเรื่อยๆนะคะ
ก็ได้เจอแฟนคลับครั้งแรกเนาะเวทีแรกได้แบบ on stage ครั้งแรกโหทั้งแสงสีเสียงคนตะกล้องเอ่ยเสียงเชียร์เอ่ยทุกอย่างก็คือเป็น first time หมดเลย
ก็วันนี้ก็เป็นวันแรกของพวกเรานะคะ แต่ว่าเดือนหน้าก็ยังมีอีก สาม วันที่จะได้เจอพวกเราก็คือ สิบสอง สิบสาม แล้วก็ สิบเก้า ค่ะ
สิบเก้า เป็นวันเดบิวต์ของพวกเรานั่นเอง
ใช่ ระหว่างนี้ก็จะเป็น Road to Debut ของพวกเรานะคะ
ใช่ ฝากพวกเราด้วยนะคะ แล้วเจอกันค่ะ บ๊ายบาย
เจ็บมาก
เราต้อง save ตัวเองเพราะไม่งั้นจะเต้นแบบมีความกังวลด้วย
รู้สึกแบบมันเหมือนมีเลือดในคอเลย
กดดันนะคะ กดดันทั้งครูก็ด้วย พวกเราก็ด้วย คุณก็ด้วย
Yami Yami.